สวัสดีค่ะราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่ระหว่างวันที่ 20 เมษายน ไปจนถึงวันที่ 20 พฤษภาคมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนะคะ พลังงานตัวตนหลักของราศีพฤษภนะคะ พลังงานของ10เหรียญนะคะ คนที่มีทรัพย์สมบัติมีมรดกนะคะ หรือช่วงนี้อาจจะได้รับส่วนแบ่งของมรดกแบบนี้ได้ด้วยค่ะ ความมั่นคงนะคะ การมีชีวิตที่ดีอะค่ะ คุณเป็นคนที่รักเด็กรักครอบครัวนะคะ เป็นคนที่จริงจังมุ่งมั่นทำอะไรก็จะต้องประสบความสำเร็จอะค่ะ เป็นคนที่มีเกียรติมีหน้าตาในสังคมนะคะ บางท่านอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการหรือบางท่านอาจจะ อาศัยอยู่ไกลบ้านนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนแบบนี้ได้ด้วยค่ะ ที่ผ่านมามีเรื่องราวของความผิดหวังเกิดขึ้นนะคะ ความเย็นชาและการไม่ยอมกันของคนรักอะค่ะ ความสัมพันธ์อาจจะไปไปกลับๆวันนี้คุณก็เลยกลับมารักตัวเองบางท่านมีโอกาสที่จะกลับไปบ้านเก่าบ้านเกิดอย่างเงี้ยนะคะ ไปใช้ชีวิตที่ห่างกันสักพักอะค่ะ ความห่างไกลทำให้คุณคิดถึงเขาอะค่ะ ผูกพันนะคะ แล้วก็อยากกลับมาคืนดีนั่นเอง ความรักมาถึงจุดอิ่มตัวที่เราจะต้องคิดจัดการและแก้ไข การมีเหตุผลมากกว่าความรู้สึกนะคะ สุดท้าย คุณก็ เอาชนะความรู้สึกไม่ได้อยู่ดีค่ะ ก็รักก็ผูกพันก็สุดท้ายก็เป็นเรื่องที่ดีของการกลับมาคืนดีกันนะคะ การให้อภัยอย่างเงี้ยค่ะ หรือการปลงหรือการปล่อยวาง การทำใจไว้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็แค่รักแล้วมีความสุขก็โอเคแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ค่ะเรามาดูความรู้สึกนึกคิดที่เขามีต่อราศีพฤษภบ้างนะคะ บางท่านอาจจะดีลกับพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะ คนคนนี้ค่ะเขาเป็นคนที่เก่งนะคะ มีเสน่ห์ friendly แล้วก็หยิบจับทำอะไรได้หลายสิ่งหลายอย่างในเวลาเดียวกันด้วยค่ะ เขาอาจจะมีความขัดแย้งที่อยู่ในใจหรือไม่ก็ด้วยเหตุผลที่ มีแค่เขาเข้าใจแต่คุณอาจจะไม่เข้าใจเขาอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้เราทะเลาะกันขัดแย้งกันนะคะ หรือบางท่านอาจจะอยู่กับพ่อแม่แม่ได้ด้วยนะคะ ที่เขายังไม่ได้เคลียร์ตัวเองอะค่ะ หรือไม่ก็รักกันอยู่ดีๆ อาจจะมีเรื่องราวที่ อีกคนนึงก้าวเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ได้ด้วย ไม่ว่าจะฝั่งเราหรือฝั่งเขาก็ตามนะคะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามค่ะ สุดท้ายแล้ว เราก็อยู่ไม่ได้โดยที่ไม่มีกันและกันนะคะ ไพ่พลังงานของการกลับมาคืนดีกันนั่นเองนะคะ ก็ห่างไกลกันก็คิดถึงกัน คิดถึงใบหน้าของกันและกันนะคะ มาดูเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกันบ้างนะคะ ครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมค่ะ จะเป็นไงบ้างคะ เป็นโอกาสที่ดีนะคะ โอกาสที่เราจะต้องเคลียร์กันนะคะ พูดความจริงอะนะคะ เพื่อให้หลายๆอย่างเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะ เป็นการกลับเข้ามาแล้วก็ปรับความเข้าใจเพื่อการประคับประคองความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นพลังงานของความสัมพันธ์ที่ ตัดกันไม่ขาดอะค่ะ จะมีการปรับความเข้าใจที่เราจะต้องใช้เหตุผลมากกว่าความรู้สึกอะนะคะ ขอข้อความจากคนรักของราศีพฤษภหน่อยค่ะ เขารักคุณนะคะ ทั้งรักทั้งรอคอย เขาอยากให้คุณเข้าใจค่ะ เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณ อาจจะไปโฟกัสสิ่งอื่นอะนะคะ แต่คุณก็ทำให้เขาโกรธมากนะ เขาอยากให้คุณเข้าใจอะค่ะ ไม่อยากให้เราขัดแย้งหรือว่าความน้อยใจอะนะคะ อยากให้คุณรักที่ ตัวเขาที่เขาเป็นเขาจริงๆอะนะคะ เขารักคุณแล้วก็อยากคืนดีค่ะ การเป็นตัวของตัวเองอยากให้คุณเข้าใจแต่ไม่ใช่การน้อยใจหรือการนำมาขัดแย้งกันนะคะ อาจจะมีคำถามมากมายที่เขาต้องการคำตอบจากคุณ เตรียมรับมือให้ดีๆนะคะ ราศีพฤษภล่ะคะ มีอะไรจะบอกคนรักบ้างคะ คุณก็รักเขานะคะ น้อยใจไปด้วยอะค่ะ รู้สึกว่าแบกรับปัญหาภาระหน้าที่หรือความรู้สึกไว้แค่คนเดียวหรือไม่ก็คนรักอะค่ะ เป็นผู้ร้ายปากแข็งนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้อะค่ะ แม่หมอรู้สึกว่า ถึงแม้เขาไม่มีเวลาให้แต่เขารักคุณนะคะ กลายเป็นเรื่องของการหึงหวงได้ด้วยค่ะ พอคุณเย็นชานะคะ คุณอาจจะบอกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มีตัวเลือก แล้วก็มีคนดีๆเข้ามามากมาย แต่ทำไมก็ไม่รู้นะคะ ไปตกหลุมรัก คนที่เย็นชา คนเนี้ยแค่คนเดียว ก็สุดท้ายเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่เราอาจจะพูดความจริง แล้วก็ตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้องกันมากขึ้นนะคะ การกลับมาคืนดีนะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับราศีพฤษภหน่อยค่ะ เลือกที่จะอยู่กับความจริงนะคะ เลือก อะไรก็ตามค่ะ ที่มีเหตุผลนะคะ การพูดความจริงด้วยความเมตตาค่ะ ไม่ว่าคนที่อยู่ตรงหน้าจะเด็กกว่าหรือผู้ใหญ่กว่า จะโตกว่าหรือว่าอายุน้อยกว่าก็ตามนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ เลือกความสุขให้กับตัวเอง แต่อย่าลืมแบ่งเวลาด้วยนะคะ ทั้งเรื่องของหน้าที่การงานด้วยค่ะ แล้วก็ เรื่องของหัวใจด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจในเวลาที่เรารู้สึกสับสนโลเลไม่แน่ไม่นอนนะคะ แต่จงเลือกทำในสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ เลือกเส้นทางที่ดีที่สุด เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองแล้วก็ความสัมพันธ์นะคะ แบ่งเวลาค่ะ บาลานซ์ทุกอย่างให้เหมาะสมแล้วก็ลงตัวนะคะ อย่าปกปิดค่ะ พูดความจริงด้วยความเมตตาด้วยนะคะ อยู่กับความจริงอะค่ะ เป็นกำลังใจให้กับราศีพฤษภด้วยนะคะ ทีนี้มาดูสำหรับคนโสดกันบ้างค่ะ คุณเป็นไงบ้างคะ พลังงานของคนโสดบางท่านอาจจะอาศัยอยู่ต่างประเทศได้ด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในตัวเองอะค่ะ คิงถือเหรียญนะคะ ราชาถือเหรียญก็เป็นคนที่มีอันจะกินนั่นเองนะคะ มีฐานะที่มั่นคงค่ะ มีเรื่องของการเงินที่ มีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดี บางท่านก็คือรวยมาจาก พื้นฐานอยู่แล้วนะคะ บางท่านอาจจะไปได้ดีในต่างถิ่นต่างแดน หรือบางท่านนะคะ ยังไม่มีอะไรดีเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าคุณกำลังจะมีความโชคดีในด้านของการเงินและความมั่นคงค่ะ ความสุขและความสำเร็จ ซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกเหนื่อยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นั่งยิ้มได้แล้วค่ะ ที่ผ่านมานะคะ อาจจะเสียเวลากับคนรอบข้าง กับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะ ตอนนี้ค่ะ คุณออกมาจากปัญหาเหล่านั้น แล้วก็กลับมารักตัวเองมากขึ้น มีเวลาอยู่กับหน้าที่การงานกับครอบครัว แล้วก็รักตัวเองอะค่ะ ไพ่ช่วยบอกเลยนะคะว่าในครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนะคะ คนโสดจะได้มีคนใหม่ๆเข้ามาไหมคะ จะได้เริ่มต้นรักใหม่ไหมคะ คนโสดค่ะ ถ้าคุณกำลังวนๆเวียนๆอยู่กับความรักที่คิดว่าเป็นรักที่ใช่ แล้วตัดใจไม่ได้สักที คนที่ใช่เห็นไหมคะ แต่ว่าอาจจะ ทำได้แค่คิดอะ แต่ไม่ได้ครอบครองอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะรู้สึกเหงาโดดเดี่ยวมากๆเลยเวลาที่มีคนคนนี้ แต่ทำไมรู้สึกผูกพันและใช่ ยังไม่ใช่นะคะ คนที่ใช่กับเนื้อคู่ต่างกันนะคะ คนที่ใช่อาจจะแตกต่างกับคุณแต่รู้สึกดีอะค่ะ อาจจะเป็นรักต่างวัยได้ด้วยนะคะ แต่เนื้อคู่อะค่ะ อาจจะเป็นต่างชาตินะคะ เจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการ คนที่มีฐานะหน้าที่การงานที่มีความมั่นคงอะค่ะ Judgment ก็คือ โชคชะตาอาจจะเล่นตลกให้คุณได้เจอคนที่ใช่ก่อน แต่ว่ารู้สึกอึดอัดไม่ได้ครอบครองอย่างเงี้ยค่ะ แต่สุดท้าย Judgment ก็คือ ถ้าเรายังยึดติดและไม่ปล่อยตัวเองอะค่ะ คุณก็จะไม่เจอคนนี้นะ หรือบางท่านอาจจะเข้ามาแล้วทั้งสองคนเลยก็ได้ค่ะ ทุกอย่างเกิดขึ้น เพราะมันถึงเวลาที่มันต้องเกิดขึ้นนะคะ ทั้งเรื่องของการเงินหน้าที่การงานด้วยนะคะ ถึงเวลาเปลี่ยนแปลงก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะ คนที่ใช่ก็ไม่รัก คนที่รักก็ไม่ใช่ สุดท้ายค่ะ คุณจะมีการได้เริ่มต้นใหม่นะคะ จะเจอกับเนื้อคู่ของตัวเองค่ะ คนที่ใช่จริงๆนะ แต่ต้องผ่านจากตรงนี้ให้ได้ก่อน แล้วก็ จะต้องอยู่กับความเบื่อไปสักพักหนึ่งอะค่ะ คนที่เข้ามามีโอกาสเป็นคนเก่านะคะ หรือไม่ก็คนที่เราไปแอบชอบเขานี่แหละ วนๆเวียนๆ คนในแบบเดิมๆได้ด้วยค่ะ มีกรกฎพิจิกนะคะ มังกรพฤษภกันค่ะ หรือเป็นคนต่างชาติได้ด้วย รักต่างวัยนะคะ คนโสดมีโอกาสได้เจอกับเนื้อคู่ ได้เริ่มต้นใหม่ แล้วก็เป็นโซเมทของคุณนะคะ แต่ที่แน่ๆความสำเร็จแล้วก็ความมั่นคงกำลังมาเยือนคุณนะคะ เข้ามาแล้วดีไหมคะ คนที่ใช่ต่อให้เก็บใจไว้แค่ไหนค่ะ ก็ต้องได้เจออยู่ดี แต่คนไม่ใช่ยังไงก็ต้องออกมาอยู่ดี มันถึงเวลาแล้วอะค่ะ คุณกำลังจะได้เยียวยา คือผ่านบททดสอบที่มันเจ็บปวดแล้วก็โหดร้ายที่สุดอะ แล้วคุณจะถูกการเยียวยา รักษา คือเจ็บก่อนแล้วถึงจะได้ดีอะค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องของความรักแล้วก็คนดีๆที่เข้ามาด้วย เป็นของขวัญนะคะ เป็นการเซอร์ไพรส์ทีหลังอะค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับราศีพฤษภหน่อยนะคะ เข้มแข็งและอดทนนะคะ เป็นช่วงเวลาของการให้อภัยอะค่ะ แล้วก็ ให้อภัยอดีตก้าวไปข้างหน้า ชีวิตของคุณกำลังจะออกมาจากพลังงานลบอะค่ะ แล้วก็เจอกับ อะไรที่ดีกว่าเดิม การถูกเติมเต็มความฝันที่เป็นจริง ชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดอะค่ะ มีโอกาสได้เดินทางไกล มีโอกาสได้เจอเนื้อคู่ของตัวเองอะค่ะ มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งต้องบอกเลยว่าเป็นพลังงานจบท้ายด้วยดีมากๆเลยนะคะ ใครที่มีอดีตนะคะ คุณกำลังจะพบเจอกับสิ่งที่เป็นความจริง ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วต้องเปลี่ยนไปเลยนะ เป็น เช้าวันใหม่ค่ะ แสงสว่าง และก็เป็นอะไรที่ ความฝันที่มันเป็นความจริงอะค่ะ เพราะฉะนั้นอย่ายึดติดอยู่กับพลังงานลบๆให้นานจนเกินไป ให้อภัยแล้วก้าวไปข้างหน้านะคะ คุณกำลังจะได้เจอกับ สิ่งที่ดีกว่าเดิมอะค่ะ คนที่ดีกว่าเดิมนะคะ แล้วก็เติมเต็มความฝันความสุขชีวิตที่ยอดเยี่ยม เป็นกำลังใจให้กับราศีพฤษภด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ